มึงเห็นปะ <laughs> มึงเห็นปะ ไอ้คลิปพวกเนี้ย ไอ้คนที่ออกมาพูดภาษาแบบเนี้ย เออ กูก็พูดได้ มึงจะเอากี่ภาษา เอาภาษาเขมรไหม กัมโบชาเรียมยังจังโบชาอะไรอย่างเงี้ย เอาปะ เออ กูก็พูดได้ แล้วมันก็ดันมีคนบางคนที่เชื่อแล้วก็ถามมาว่า เฮ้ย แม่ อันเนี้ยเขามีองค์จริงหรือเปล่า องค์พ่องดิ เออ อยากจะพูดดิว่าองค์พ่องดิ เทพเขาไม่ลงมาทำแบบนี้ กูสอนพวกมึงกี่ครั้งแล้วว่าเทพที่ไหนจะลงมาทำแบบนี้ แต่ถ้าถามว่าที่เขาเป็นแบบเนี้ย มันเกิดจากการเฟกของเขาหรือเปล่าหรืออะไร มันต้องเข้าใจด้วยนะว่าคนพวกนี้บางทีเขามีอาการทางจิตไง พอเขามีอาการทางจิตหรือมีความเชื่อมากๆ แล้วอยากจะไปถึงมากๆ ทีเนี้ยมันจะมีวิญญาณแฝง มันก็จะมีวิญญาณที่ต้องการผลบุญหรืออะไรต่างๆ นานา ต้องการให้มีคนเคารพยอมรับนับถือเข้ามาแฝง คนพวกนี้จริงๆ แม่งน่าสงสารนะ จริงๆ ควรนำไปบำบัดทางจิต แต่ถ้าถามว่าเป็นเทพหรือเปล่า กูบอกเลยว่าไม่มีเทพองค์ไหนหรอก ต่อให้เขาจะลงร่างมึงได้จริงๆ เขาก็คงไม่ลงมาทำให้ร่างที่เขาใช้เขาอาศัยต้องอับอายหรอก และที่สำคัญนะ เขาไม่ลงร่างมนุษย์ค่ะ กูสอนมึงกี่รอบแล้ว มึงจะเกิดคำถามอีหยังอีหยังอีหยังกันมากมาย มึงบ้าเปล่า เออ แล้วบางคนถามว่าแม่ แม่เอาบ้างไหม เออ กูก็เอาได้นะ กูทำได้นะ คอนเทนต์ถ้ากูอยากดัง เออ ใครแปลได้บ้าง แปลกูที กูแปลไม่ได้ อย่าให้กูพูดซ้ำนะ เพราะกูพูดไม่ได้